ในวันนี้เป็นวันสุดท้าย ของโครงการดังกล่าว ผมขอฝากให้นักเรียนและผู้ปกครอง ได้นำความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันที่ รู้ถึงอันตรายของยาเสพติดและรู้จักป้องกันตนเอง ให้พ้นจากภัยของยาเสพติดนะครับ คือว่าการเสพยาเสพติดการ รักใคร่รวมกลุ่มกันนั้นนะครับไม่ใช่ว่าพวกเรานั้นจะ รักแต่ลูกนะครับดูแลแต่ลูกอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องดูแลเพื่อนของลูกด้วยนะครับ เพราะว่าลูกของเรานั้นอยู่ในกลุ่มหมู่เรียนด้วยกัน ถ้าเกิดเพื่อนของลูกเราไม่เป็นคนดีนะครับแน่นอนนะครับลูกเราก็ต้องไปคบคนที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเรานั้นดูแลลูกและรักเพื่อนของลูกด้วยนะครับ ช่วยรักเพื่อนของลูกด้วยและก็ตักเตือนด้วยถึงจะเป็นลูกของคนอื่นแต่ก็เป็นเพื่อนของลูก ถ้าเพื่อนของลูกเป็นคนดี นะครับลูกเราก็ต้องเป็นคนดีเพราะไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นคนดีนะครับถ้าเกิดเราปล่อยไปตามเรื่องตามราวจะไปยังไงก็ช่าง ไม่ใช่ลูกกูนะครับแต่อนาคตแต่พอผลสุดท้าย เราก็หนีไม่พ้นเพราะว่าลูกเราไปคบกับคนที่มันไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอฝากผู้ปกครองและเพื่อนนักเรียนทุกคน เพื่อนๆของหนูๆทุกคนนะครับให้รักพวกถ้าเราเป็นคนดีแล้วพยายาม คบพวกแล้วก็ตักเตือนในสิ่งที่ดีช่วยกันสร้างความดีจะได้ป้องกัน ในสิ่งที่ไม่ดีอย่าให้มันเข้ามาอยู่ในกลุ่มพวกเรา นะครับ แล้วพวกเราก็จะได้ปลอดยาเสพติดจะได้มีอนาคตที่ก้าวหน้านะครับ จะได้มีการศึกษาที่มั่นคงแล้วก็มีความรู้ตั้งใจเรียนนะครับ ก็ขอฝากนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ การเรียนนั้นคือเป็น ต้นทุนที่สูงสุดของชีวิตนะครับ ชีวิตเกิดมานั้นต้องมีการศึกษาเกิดมาต้องเรียนรู้นะครับเมื่อตอนเรายังเล็กนี่ต้องเรียน โตแล้วก็ต้องทำงานนะครับเพราะตอนระหว่างเรียนนั้นเราต้องเรียนให้มันเก่งให้มันมีเลขที่สวยขึ้นมีเลขที่ดีเกรดดีนะครับเราออกมาแล้วเราก็จะได้งานทำที่ดีนะครับอนาคตเราก็จะดีนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรามั่นใจนะครับการศึกษานั้นเป็นที่หนึ่งของชีวิตเราถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษา ในทางที่ดีนะครับเราก็จะหมดโอกาสนะครับอนาคตของเรานะครับ ชีวิตของเรานั้นอยู่ที่การศึกษา นะครับเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจว่าทางนี้ทางเดียวเป็นการศึกษาที่สำคัญที่ชีวิตของเราจะ ไปได้สวยหรือไม่สวยก็อยู่ตรงที่เบื้องต้น เราต้องตั้งใจเรียน ให้มีความรู้เท่าเทียมกับเพื่อนๆกับคนอื่นเขานะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้นะครับ อนาคต นะครับอนาคตเราก็อยู่ที่ตรงนี้ก็ขอฝากไว้ ว่าหนึ่งนะที่สำคัญคือ พ่อแม่ของลูกก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่จะเอาแต่ลูกนะครับก็ขอซ้ำอีกรอบหนึ่งไม่ใช่เอาแต่ลูก เอาใจแต่ลูกคนเดียวนะครับเพื่อนของลูกก็ต้องเอาใจด้วยลูกเราก็จะได้เป็นคนดีไปด้วยแล้วก็เพื่อนของลูกก็เป็นคนดีไปด้วยแล้วสุดท้ายลูกเราก็มีเพื่อนดีๆทุกคนนะครับก็จะได้ดีกับเราเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยดูแลกัน ครบนะครับครบวงจรนะครับ ครบวงจรนะครับเมื่อมีลูกดีเมื่อมีพ่อแม่ดีก็มีลูกดีมีลูกดีแล้วก็มีเพื่อนของลูกดีนะครับ สรุปแล้วของดีนั้นมันก็ไปอยู่ตรงไหนก็ดีนะครับ แล้วเราก็จะได้วิชาที่ความรู้ ที่มีความรู้ได้นั้นนะครับมันไม่ใช่ที่ทรัพย์สินอย่างอื่น วิชาความรู้นั้นมันมีแล้วมันไม่รู้จักหมดนะครับมันจะติดตัวเราจะมีโฉนดใบใหญ่ นะครับอย่างท่านทุกท่านนะครับแต่งเครื่องหล่อๆแต่งเครื่องแบบหล่อๆไม่ว่าจะเป็น ครูโรงเรียนทุกคนแล้วก็เป็นนายตำรวจเป็นตำรวจทุกคนนะครับที่แต่งตัวหล่อๆนั้นก็เพราะมีการศึกษาดีมีความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรานั้นจงมั่นใจและก็ตั้งใจเรียนให้มันดี เพื่ออนาคตของเรา แล้วโตไป